สวัสดีครับผม วันนี้399รีวิวรถ วันนี้มาอยู่กับ Yamaha Rider Club Korat 10 สีมาเขาจัดบูธ Demo Day วันนี้จะมา test รถใน CC ระดับเขาเรียกว่า CC Big Bike เลยนะ
แล้วใช่ซีซีระดับสูงหน่อย
คุณขับเป็นหรือเปล่า
ก็พอได้ตัว พอตัวอยู่เออ
อ๋อต่ออยู่ แล้ววันนี้ผมก็จะมาลอง Tenere ครับ Tenere นี่บอกเลยว่าเป็นรถ adventure ที่สมบูรณ์แบบคือขี่ไกลได้เข้าป่าสุดๆ
ใช่ โอ้ไปไหนก็ได้เอาง่ายๆ
แต่วันนี้เส้นทางอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะจะยังไม่รู้ว่าจะมีเส้นทางที่มันได้ทดสอบสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่
โอ้ เนี่ยมึงก็นั่นแหละไปยังไงไปเว
<laughs> ไม่ได้ทดสอบว่าเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าครับ
18 บวกตลอด โอเค
แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลรถว่าเป็นยังไงอะไรยังไง
ใช่ มี ใช่รถมันเป็นยังไงบ้างไป
อ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
สวัสดีค่ะ เซลซินจาก Yamaha Rider Club Korat นะคะ
โอ้เซลซินนี่คือเสียงหวานวันนั้นโทรมาใช่ไหมครับรับเองเลย
อ่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้ผมอยากมาทดสอบ Tenere ช่วยแนะนำสเปคคร่าวๆได้ไหมครับ
<laughs> ได้
ครับผม
โอเคสำหรับตัว TENERE700 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นทรง Adventure เนาะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 700 ซีซีนะคะ เป็นกระบอกสูบอยู่ที่ 2 สูบเนาะใช่
สองสูบ
เป็นเครื่องตัวเดียวกับ MT-07 เลยนะคะ ตัวนี้ถามว่าแตกต่างยังไงกับตัวปีก่อนๆตัวนี้นะคะก็จะเป็น
ครับ
หน้าจอ TFT จอใหญ่เป็นจอสีให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของสรีระการนั่งด้วยนะคะ เรื่องของเบาะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลีนขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อคือแคบลง
ใช่
เหมาะสำหรับสายลุย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วก็สำหรับสายลุยเมื่อกี้คือมีระบบมาเปลี่ยน คือมันสามารถเปิดปิดระบบ เบรก ABS ได้
โอ
ใช่สำหรับใค้รที่อยากขี่ลุยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถเปิดปิดได้ คือเปิดปิดล้อหน้าล้อหลังเงี้ยค่ะ ควบคู่กันได้ใช่
แยกได้เลย
หรือว่าคือจริงๆมันจะเลือกได้2แบบก็คือเปิดปิดล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็ปิดล้อหลัง
ครับ เออ
คือถ้ามันเลือกได้ประมาณนี้อะค่ะ ใช่สำหรับสายลุยอะไรอย่างงี้ก็สามารถเชื่อมมือถือได้นะคะ ตัวนี้ ใช่ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ T7 โหมดขับขี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะใช่
มี traction control อะไรไหมครับเนี่ย
ตัวนี้มีค่ะ ใช่
กันล้อลอยมีไหมครับ
ยัง <laughs> ใช่
ยังไม่มี <laughs> แล้วอัตราการสิ้นเปลืองมันถือว่าประหยัดกว่าเดิมไหม
ตัวนี้ถามว่าประหยัดไหมก็ประมาณหนึ่งก็ประมาณสัก23 กิโลลิตรได้อยู่
โอ้
ใช่ประมาณ 22 23ได้ใช่ประมาณนี้
ถือว่าประหยัดเลยนะครับ เหมาะสำหรับคือขี่ไกลก็ได้
อืม ใช่ขี่เที่ยวขี่อะไรอย่างเงี้ยขี่ลุยอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเหมือนกันใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดให้ด้วย ส่วนลด 50,000 ค่ะ เป็นส่วนลดช่วยดาวน์ แล้วก็มีฟรีประกันชั้น1ฟรีค่าจดทะเบียนพรบปกติที่มีให้อยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลยสำหรับสายลุย
สายลุยนะครับเนาะงั้นเดี๋ยวผมก็ขอลองเทสสักหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปลองขอบคุณค่ะ
เซลซิน
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการทดสอบเนาะ วันนี้มาลอง Tenere700 ครับผม ว้าว สำหรับตัวนี้ก็เป็น700 cc ครับ ว้าว ว้าว อะ แรงไหม เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็เป็นในค่ายก็เบาๆหน่อยนะครับ โอ้ เอาซะอยากลองเลย ครับ เป็น Tenere 700เป็นรถ adventure โอ้โหพี่หลังจากที่ลองไอ้ NX 500อันนี้มันอาจจะคนละเวทแต่ว่า คือสุดยอดเลยครับ แรงเร็ว อาการนี่คือแบบโอ้โห บอกไม่ถูกคือดีกว่า CRF เยอะ อันนี้พี่เขาก็จะพาออกไปข้างนอกนะครับ โอ้ เชด อันนี้คือเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ อ๋อมันเป็นเพราะยางหนาม เวลาความเร็วประมาณ120 130ก็คือจะส่ายหน่อยครับ สลับกันนะ ฮะ อ๋อ ไอ้เหี้ยต้นโคตรแรง ต้นแรงอ่ะ แรงไหม พี่ว่าขี่ดีมากอะเนาะ
เออกี่ดีที่หมายอ่ะ
เนาะ
พี่มาไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เออ ครับครับครับไกลๆจบแม่งว่ะ
จบ
จบเนาะ เออ แต่แม่งนั่งสบายเนาะของมึงอะเนาะ สุดยอดเลยครับพี่ อ๋อพี่ชื่ออะไรนะครับ
เจมส์ครับผม
โอ้เจมเมื่อกี้ก็ไปหนึ่งรอบใหญ่เนาะ
รอบใหญ่ ที่ในค่ายก็เขาจะจัดครับก็เลย
ครับ โอ้
ค่ายไปลอง
ครับครับครับ เป็นไงครับความรู้สึก
ก็ดีๆครับสบายเฟื่องฟ้าเคลื่อนที่จริงๆ
เออ